สรรหาทำกินวันนี้จะมาทำแฮมเบอร์เกอร์จ้า ผัดหอมใหญ่ให้หอมๆเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ซอสบาร์บีคิว ซอสบาร์บีคิวใช้ยี่ห้อนี้อร่อย ใส่ซอสพริกด้วยแน่เสร็จแล้วก็พักไว้ รอหมูสุกแล้วก็เอามาใส่ ใส่ผักสีนี้อีกอันนึง กินผักเยอะๆ ถ้าชอบซอสก็ใส่ซอส เสร็จแล้วจ้าเบอร์เกอร์ของเรา
Wow.
Okay. Yeah.